สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ปุ๋ยเกล็ดครับ ใช้ละลายน้ำฉีดพ่นทางใบนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำปุ๋ยแต่ละสูตร ตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้า สิบ สิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว N นะครับ เรียกย่อๆ ตัวนี้จะ สำหรับไร่มัน กับอ่า ก็จะ ช่วย เร่งแตกตาแตกใบนะครับ แล้วก็สำหรับข้าวโพดก็จะเร่งเร่งดอกนะครับ ตัวนี้ เร่งเจริญเติบโตใน การปลูกช่วงแรกนะครับ ตัวนี้ ดีครับ ใช้แล้วครับก็เห็นผลนะครับ มันสำปะหลังก็ ใช้กับพริกก็ได้ครับ ใครที่ปลูกพริกพืชผักสวนครัวที่มีต้องการ ออกดอกเร็วก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ ผมใช้กับไร่มันก็แตกตาแตกใบเร็วนะครับ ตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ ใช้เร่ง หัวเร่งแป้งนะครับสำหรับ ไร่มันนะฮะ ถ้าเป็นข้าวโพดก็จะ เน้นเร่งฝักใหญ่นะครับ ตัวนี้ เล่นเร่งเนื้อแน่นนะฮะ เนื้อแน่นหวานสีผิว ได้ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ ช่วยให้ผลผลิต มีน้ำหนักดี มีหัวดีแตกดีนะครับ เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาล ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับ ฟื้นฟูนะครับ ตัวนี้ สำหรับ พืชพันธุ์ทางเกษตรที่โดนแล้งมาหรือโดนน้ำท่วมมานะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเป็นธาตุอาหารเสริม หล่อเลี้ยง พันธุ์นะครับลำต้นอย่างนี้ครับ ก็จะทำให้ พืชได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ ดีหมดครับ วันนี้ก็มารีวิวครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ขายดีมากครับ ปุ๋ยตัวนี้ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ อัตราส่วน หนึ่งถุงหนึ่ง หนึ่งถุงเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมครับ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ละลายน้ำได้ หนึ่งถุงนี้ละลายน้ำได้ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรครับ อันนี้จริงครับ ตัวนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ อ่า ใครที่สนใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้เราชาวเกษตรด้วยกันครับ เรา มีอะไรดีเราก็มาบอกต่อนะครับ อันนี้ ใช้แล้วเห็นผลดีก็มาบอกต่อครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ ติดตาม ผมจะถ้ามีอะไรใหม่ๆมา ผมจะรีบ นำมาแชร์มาบอกประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอจบคลิปคลิปเพียงเท่านี้ครับ